เคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรานะครับผมไม่ได้มาในร้องเพลงแต่อย่างไรนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้เราก็มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Choo Choo Charles นั่นเองนะครับเย้ครับผมต่อจาก part ที่แล้วนะครับผม part ที่3นั่นเองนะครับผม ก็ part ที่3นะครับผมก็เรามาสิ้นสุดตรงที่หน้าถ้ำของ quest หลัก quest 2เนาะ ครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดำเนิน quest ต่อเลยนะครับผม ผมคาดว่าเกมนี้น่าจะจบใน7 part นี่แหละ ถ้าไม่เหนือความคาดหมายได้7 part จบหรือไม่ก็6น่าจะเร็วกว่านั้นไม่น่าเกิน7 part หรอกมั้ง ก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็ครับผม ทักทายวันฮาโลวีนเลยวะทักทายวันวาเลนไทน์ย้อนหลังนะครับผมสวัสดีทุกคนนะคะทักทายนะครับผม โอ้ของขอคลิปนี้คงจะลงหลังวาเลนไทน์นะครับเนี่ยแต่ก็ สวัสดีย้อนหลังวาเลนไทน์นะครับผม ขอให้ทุกคนมีแบบเวลาที่มีความสุขกับคนรักมากๆนะครับผมต่อให้แบบไม่ใช่แบบ เป็นแฟนหรือเป็นอะไรก็ตามนะครับผมให้เป็นครอบครัวที่เรารัก ก็สบายใจแล้วครับผม โอเคครับปะ เราจะเข้าถ้ำกันเลยว่ะ let's go ไม่พูดพร่ำเสียเวลาพร่ำเพรื่อ โอ้ยอัดตอนเช้าเลยนะเนี่ยอัดกลางคืนเมื่อวาน กลางคืนเมื่อวานขนลุกนะครับผมลืมบอกนะครับว่าคลิปนี้อัดต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะครับผมก็คือตอนที่3เนาะ คนมันมีคนถือปืนอยู่ด้วยอุ้ย เห็นปะมันเดินอ้อมปะ เดินทางนู้นอุ้ย อยากกระตุกอยากกระตุกสินะ มาเป็นมาอยู่ ไอ้พวกนี้มันไม่โดนชูชาวกินได้ไงวะหรือว่ามัน ใช้น้ำแดงเส้นเหรอแบบ ให้ชาวเข้ามาเลยเปิดรีบไปดีกว่า เปิดรีบไปรีบเปิดรีบไป ครับผมจากบทเรียนใน part ที่2ครับผมที่โดน ปั้นมาผมจะไม่พลาดอีกแล้ว จริงจังเมมขึ้น <laughs> โดนยิงตัวแตกโอ้โห ตัวแตกเป็นเลโก้เลยชาวมาพอดี ครบองค์อ่ะ อุ้ยถ้ำนี้ดูแฟนตาซีมากกว่าถ้ำที่แล้วนะครับเนี่ยโอ้โห ดูมีไฟด้วย คนเก็บเหล็กก่อนเลยอุ้ย ใครผิวปากอ่ะอุ้ย อุ้ยผมก็ตกเป็นร่วงๆโอ้นี่เป็นผลจากการเปิดคอมหน้าสินะ ผมแยกเสียงผิวปากไม่ออกอะ โอเคทางนี้แล้วกันทุกคนผมว่า ไอ้เชี่ยเว้ยว้าอย่าทำแบบนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหม เฮ้ยมันตามมาแล้วอะมันอะไรมันปลื้อนี่พี่เบาอะพี่เบา เบาได้เบาเฮียเบาได้เบา โอ้โหมันวิ่งตามขนาดนี้เลยโอ้โห double double อะ Yeah no stop don't follow me guys โอ้ย I'm go home alone please don't follow me โอ้โห double เลยเหรอพี่ยะพึบพึบสวนนี่ยังจังหวะนี้ผมไม่สนผมวิ่งกลับอย่างเดียวไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งเซลล์อะไรไม่มีหรอกเกมเนี้ย <laughs> ใครเซลล์ไม่เซลล์เซลล์ไปเถอะผมไปเอาแล้ววิ่งเลย โว้นี่ตามอยู่ผมจะไปหันหลังแล้วกันผมจะไปหันหลังผมจะไปหันหลังโอเคโอเคโอเค อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้โหโอ้โหชิบหายแล้วทุกคนเอา ใจเย็นๆมันไม่ตามแล้วทุกคนโอ้โห เอา พาโอ้ย อึบ อึบ โอ้ย อายา พันอยากกระตุกตุกนิดนึงนะทุกคนขออภัยด้วยนะครับผมโอ้โหเปิดคอมไม่นานจัดกระตุกเป็นช่วงๆเลยครับผมเดี๋ยวผมต้องพักคอมบ้างแหละ ปึ๊บปึ๊บ เงิน ถ้ามาตามผมวิ่งจูเลยวิ่งวนอย่างเดียว ผมไม่มีทางที่ดีกว่านี้ทุกคนผมว่านะนี่ไงไข่ใบที่สองเจอแล้ว ไอเชี่ยกระตุกโอ้ยกระตุกเกมแม่งกระตุก no อย่าทำแบบนี้เลยได้ไหมผมก็ตัวแค่นี้ ยิงไปเหอะยิงไปเหอะไม่สนหรอกวิ่งอย่างเดียวแค่นั้นยิงไปให้ตายยิงไม่โดนหรอกฮ่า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 ไอ้พวกเด็กน้อยยิงไปเหอะ ว้าฮ่าสำเร็จ achievement แล้วครับทุกคนไปกันต่อครับผม เฮ้ยเฮ้อะไร ไม่รู้จักไม่ต้องมาคุยกับผม เป็นใครมาเฮ้เนี่ยมาเฮ้เนี่ยเป็นใครคุณเป็นใคร มาเฮ้กับผมได้ยังไง เรื่องของคุณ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 ผมไปแล้ว อะไรวะอะไรวะ อุ้ยผมก็ตกจริงนะเอาหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวผมจะลองเข้า quest หลักต่อไปเลยแล้วกันนะครับผม quest นี้รอบนี้เราจะเดิน quest หลักจริงๆแล้วไม่ <laughs> เคลียร์ side quest เยอะแล้ว <laughs> รถไฟผมจะตันแล้วนะโอเคผมเคลียร์ quest หลักก่อนผมขอสำรวจข้างบ้านนิดนึง โอ้โหเศษเหล็ก นะครับผมตอนไม่เคลียร์ quest รองนะครับผมก็สามารถจะหาเหล็กมาสร้างบ้านได้อย่างใหญ่โตแล้วทุกคน โอ้ย map ไม่โหลด map ไม่โหลด โอ้ย my pretty my pretty เลยก่อน อาหารกรุบอร่อยจัดโอเคครับผม นี่หนูเหมือนเป็นโบสถ์เลยฮะ เนี่ยมีอันนี้ด้วย บันทึกการประชุมของพวกกบฏฉันปรึกษาทุกคนเรื่องแผนการต่อสู้ล่าสุดแล้วซึ่งก็ไม่มีใครคัดค้านสมาชิกทุกคนรู้ว่าต้องทำอะไรและจะดำเนินและจะกำหนดทิศทางของเราตามแผนเมื่อถึงเวลา ที่เจ้าของพิพิธภัณฑ์ต้องทำก็แค่อัดเจ้าสัตว์ประหลาดนั่น รักษาระยะห่างหน้าจุดของชาวเท่านั้น พ่อของฉันน่าจะกลับมาอีก2 วันและเมื่อถึงตอนนั้นเราก็จะมอบกุญแจและสิ่งของอื่นๆ ที่รวบรวมมาได้ให้กับเขาและนักล่า พวกเราไม่ได้อยากให้หลักใช้ไม้แข็งกับวอร์เรนและคนงานเหมือนคนอื่นหรอกนะ แต่เขาบีบบังคับเรามานานเกินไปแล้วชาวก็จะต้องตายแล้ววอร์เรนจะมาขวางเราไม่ได้อีก อันนี้คือ อ๋อ ทำไมเป็นพวกกบฏอ่ะแค่เป็นหมู่บ้านทำที่ต้องปราบพวกนี้ไม่ใช่หรอ ไม่ถึงถูกมองว่าเป็นกบฏอ่ะผมว่า นิยามความหมายมันดูแปลกๆนะ ไป รีบหลบพี่หน่อย รีบหลบพี่หน่อยโอ้ย โอเคครับผม แมวบังเมาส์ผมโอเค ก่อนขอคุยขอเก็บเหล็กนิดนึงนะครับไหนครับผม
You're the archivist my father told me about.
คุณคงจะเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ที่พ่อพูดถึงสินี่ พูดถึงสินะ
Although,
ผมรู้สึกผิดหวังที่พ่อ
I'm disappointed to see that he chose to stay on the mainland
เลือกอยู่บนแผ่นดินใหญ่แทนที่จะกลับมาพร้อมกับคุณนะ
rather than return with you.
จริงๆผมก็ จะบอกดีไหมนะว่า พ่อเขาไม่ได้ทิ้งคุณไปเขามาด้วยแต่เขา ทุกคนชาวเก็บไปแล้วอ่ะเพราะเขาไปยาฮู ยาฮูแล้วก็นอนเลย <laughs> โอ้ว่าเขาทำดีแล้วครับผม
Not to say that your help isn't appreciated,
เรา ขอบคุณคุณมากนะที่มาช่วย คุณมาช่วยแต่เราก็อยากให้เขามาด้วยเหมือนกัน
but we could have used his aid as well. If you haven't already heard from the others, the mine boss Warren is protecting dangerous monster eggs that could lead to catastrophe.
เพื่อจะ ยังไม่มีใคร เล่าให้คุณฟังเจ้าของเมืองวอร์เรนกำลัง ปกป้องไข่สัตว์ ประหลาด ที่จะพาเราไปสู่หายนะ
While our main plan is to summon Charles into a duel and fight him to death,
การกล้าหลักของเราคือ เราจะเรียกชาวมา และสู้กับมันจนตัวตาย
we've devised the perfect trap as a precaution that may help defeat him.
แต่เราจะวางกับ ดักที่ยอดเยี่ยมไว้เป็นแผน สำรองเพื่อช่วยคุณให้สังหารมันได้
Go attach these remote explosives to each of the support poles under the wood bridge out there.
ช่วยติดตั้งระเบิดคุมระยะไกลพวกนี้ที่เสา ค้ำแต่ละต้นของสะพาน ไม้ตรงนู้นทีสิ
Then meet me back here.
แล้วกลับมาหาฉันทีนะ สะพานไม้ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ โอเค อ๋อตรงนี้เนาะโอเคได้ มา นี่มีจดหมายด้วยผมลืมอ่านได้ไงเนี่ย สืบผลการสังเกต การหัวที่3 โอเคไม่สึก <laughs> ตำแหน่งที่4ฉันปักหลักอยู่บริเวณนี้มาหลายวันแล้วและชาวก็ไม่ยอมข้ามสะพานเก่าเลยเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นคงฉลาดพอตัว รู้ว่ามีอันตราย แต่ถ้ามันโกรธและไม่มีทางเลือกมันก็อาจจะวิ่งไล่ใครสักคนข้ามสะพานแล้วก็ตู้ม เราจะใช้ระเบิดของจอนเป่าให้กระจุยแล้วชาวก็จะตกหัวทิ่มลงไปในหุบเขาถ้าทิ้งระเบิดแล้วยังข้ามมันไม่ได้แล้วก็ ต้องตกลงไปตายแน่ โอ้ย พูดมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะแบบว่าขออภัยด้วยนะทุกคนแบบว่า <laughs> คลิปนี้นี่คือแบบ โอ้โหผมแบบอัดอย่างต่อเนื่องนะครับผมแบบโอ้โหข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็เลยแบบ สมองอาจจะเบลอๆนิดนึงนะทุกคน แล้วก็ทำที่นะครับผมเพื่อคนที่รอดูคลิปนี้อยู่ ใช่ครับงั้นช่วยกันกดไลค์นะครับผมเพื่อผมหน่อยนะครับ ผมเต็มที่ทำเพื่อทุกคนเลยนะครับเนี่ย <laughs> ครับผมเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากครับ ไม่ทิ้งไม่ทิ้งไม่ทิ้งผมสัญญาไงไม่ทิ้งแน่นอนเหมือน EP 1ที่สัญญาไว้อะ ทุกคนแล้วผมเพิ่งลืมไปว่าใน part ที่2อ่ะเป็นผมบอกว่าจะอ่านเอกสารใช่ป่ะที่เป็น NPC ตัวที่2อ่ะที่ให้ quest หลักอ่ะมันแปะกระดาษอยู่แต่ผมไม่ได้อ่านแล้วผมก็ข้ามไป <laughs> ครับผมถ้าเนื้อเรื่องตกหล่นขออภัยด้วยนะครับผม
That's the tallest
<laughs> พลาดเฉย เลย
bridge on the island. So if Charles ever crosses it, we can blow him sky high.
นั่นเป็นสะพานที่สูงที่สุด แล้วเบาบาง ที่สุดบนเกาะ ถ้าชาวข้ามมาเราจะเป่ามันให้กระเด็นขึ้นฟ้าไปเลย
I'll be on standby to detonate the charges, but it's still up to you to summon it and fight it.
ผมจะคอยเตรียม พร้อมจุดระเบิดนะแต่คุณต้องมีคนเรียกมันมาและต่อสู้กับมัน
Here, take this.
เอาล่ะ รับนี่ไปสิ
It's the key to the temple.
นี่คือกุญแจเปิดวิหาร
Once you think you're prepared enough,
เมื่อคุณคิดว่าตัวเตรียมตัวพร้อมแล้ว
you can break in and fight the battle of a lifetime.
ก็บุกเข้าไปและเข้าไปต่อสู้ศึกครั้งใหญ่นี้ โอเคเอาผมขอบคุณที่ไว้ใจกันนะถ้าผมไม่พลาดผมจะพยายามนะครับผม อย่างแรกเลยคือผมขอปืนสักกระบอกหนึ่งอ่ะคือไอ้พวกลูกน้องของวอลเลนเนี่ยไม่ใช่ปัญหาผมเลย <laughs> ผมเก็บไก่ให้หมดเลยเพียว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 เลยมันมีปืนในฝ่ายเดียวผมไม่มีปืนผมอะไรไปสู้มัน <laughs> โอ้โหความยุติธรรมอยู่ที่ไหนโอเค ผมว่าผมต้องลองเล่น trick สับปืนดูแบบกดสับสับอะไรอ่ะโอ้โห laser beam เหรอ
So, the fabled hunter has finally arrived.
อ๋อ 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 อ๋อนี่ในที่สุดนักล่าสัตว์ประหลาดเขาลือกันก็มาถึงแล้วสินะ
You know, my late husband built a gun to help fight Charles, but Warren's goons stole the barrels and took 'em up to their camp.
รู้อะไรไหม สามีเก่าของฉัน น่ะสั่งปืนขึ้นมาสู้กับ ชาว แต่ลูกน้องของวอลเลนน่ะ ก็ขโมยลำกล้องไปเก็บไว้ในค่าย
Bob was such a brave man, much braver than you, I bet.
บ๊อบ เป็นคนที่กล้าหาญมาก แต่ฉัน ว่าเขากล้าหาญกว่าคุณเยอะเลยอ้าว <laughs> ครับผม <laughs> ครับผม
If you take what I have left of it
ถ้าคุณ เอาปืนส่วนที่เหลือของฉัน ไปและขโมยส่วนชิ้นอื่นกลับ
and steal back the
มาได้
you can put it back together to use against Charles.
คุณก็จะประกอบพวกมันเข้าด้วยกันและ ใช้สู้กับชาวได้นะ
Just do me one favor, will you?
แต่ช่วยทำตามที่ฉันขออย่างหนึ่งได้ ไหม
If you do end up using
สุดท้ายถ้าต้องใช้มันแล้ว ก็
it, name it
ช่วยตั้งชื่อมันว่าบ๊อบ
Bob, in memory of my honey.
เพื่อเป็น ที่ระลึกของ ที่ระลึกของที่ยอดรักของฉันได้ไหม ได้ครับคุณย่า ผมจะทำให้ตามที่คุณย่าขอแน่นอนครับผม เพราะงั้น ไปรอก่อนนะครับมันมี โอ้โหตรงนี้เหรอแทรกซึมเข้าค่าย ไงดีอะผมจะเสี่ยงแบบอาวุธนี้ดีไหมทุกคนผมว่าอาวุธมันก็แรงนะ ผมว่ามันจะเยอะแน่เลยผมน่าจะต้องเอารถไฟไปจอดแถวเนี้ย พี่มันเดินลงมาแล้วผมก็ยืนยิงมันอะ ไม่งั้นผมมีอาวุธอะไรสู้มันเลยผมไม่รู้ว่าอาวุธ หลังรถไฟอะผมสามารถเอาไปยิงไอ้พวกนั้นตายหรือเปล่าถ้ายิงได้ผมว่าก็ดีนะ อาจจะโซเจ๋งโซกู๊ดเลยอะ คลิปนี้อาจจะยาวๆนิดนึงทุกคนผมว่าอาจจะอัดสักอย่างน้อยมากกว่าครึ่งชั่วโมงนิดนึงนะครับผมEP ที่4เนาะ <laughs> EP แล้วนี่20 นาทีนะครับผมโหไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผมตอนแรกผมตั้งเรทแต่ละคลิปไว้ว่าจะไม่เกินจะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละไม่ต่ำกว่านี้อะไรเงี้ย ใช่แต่แบบ เนื้อค่อยอ่านขนาดนั้นแต่แบบเหนือความคาดหมายไปนิดนึงนะครับผมแบบ งานมาเร่งโอ้โหเช้ามาแล้ว <laughs> โอเคแค่เช้ามันมาไปครับผม <laughs> เราก็ชิวๆอยู่ในบ้านนี่แหละอ่านกระดาษกันดีกว่า ถึงคุณบาทหลวงคำเทศนาวันนี้ช่างเป็นแรงบันดาลใจในช่วงเวลาอันยากลำบากอย่างแท้จริงทั้งไตร่ตรองมาอย่างดีและครบถ้วนทุกประการฉันเชื่อว่าฉันพูดแทนผู้คนทั้งหมด ในขณะที่ฉันบอกว่าเราชื่นชมความตั้งมั่นและปัญญาอันเฉียบแหลมของคุณ มากมากพอกับที่เราอาศัยให้อะไรให้พี่น้องผู้จากไปถึงคุณบาทหลวงผู้ศรัทธาเนี่ย แต่ว่าในหมู่บ้านนี้ก็ยังศรัทธาในศาสนาเนาะศาสนาคริสต์นะครับผม เนื้อหาการเทศนาพระเจ้านี่มันบ้าสุดๆไปเลยฉันคิดว่าน่าจะใช่นะชาวอาจจะเป็นปีศาจมั่นใจถึง 96% เจ้าเล่ห์อยู่ตลอด แมงมุมกับงูแต่ปกติแมงมุมมีขามากกว่า พระเจ้าชนะเสมอหวังว่านะสังเวยขออาสาสมัคร อ๋ออย่าร้องไห้เยอะแค่นี้เดียวพอ สวดปิดพิธีทำความสะอาด พอดีชาวมาเหรอ ชาวบ้านคุณย่าช่วยผมด้วยคุณย่าก็กลัวนี่หว่า <laughs> คุณย่าคุณย่าคุณย่าผมอยู่ด้วยนะครับผมโอ้ยได้เลยยานยืนนิ่งๆเนี่ยโอ้ยายก็กลัวเหมือนกันโอ้ครับคุณย่า อุ้ย คุณย่า เข้าบ้านแล้วคุณย่าคุณย่าจะยืนรอทำไมอ่ะโอ้โห คือในหัวผมมันสู้ได้ทุกคนเราออกไปสู้ได้นะ แต่ว่าเป้าหมายคือเป้าหมายเราอยู่ตรงนี้ไง ใช่ถ้าเราขับไปไกลเงี้ยเลยอีก เราต้องกลับมาใหม่อีก ก็เลยว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่อ่ะเพราะงั้น <laughs> เดี๋ยวเราแวะตรงนี้ เดี๋ยวลงมาตรงนี้แล้วก็นี่เลยครับผมเดี๋ยวต้องรับ quest ด้วยโอเค แล้วผมจะไปสู้แล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการเดินทางนะครับผม โอ้ โหโอ้ยโอ้ยยาอุ้ยลันตันละลาตันละเลโลตันละลา โอ้โหขายาวจัด
A few minutes later.
ก็ดีไปแล้วเหรอ มันไปเลยครับเขาไปแล้วผมไปเลย ไปก็แย่แล้วมันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้เลย สวัสดีครับสุดหล่อ อยู่ด้วยนะครับผม ในการประชุมเมื่อคืนเกรกเล่าทฤษฎีบ้าๆให้เราฟังว่าวอร์เรนพยายามใช้รถไฟแมงมุมยึดครองโลกในฐานะคนที่ทำงานที่วิหารแล้วฉันไม่เห็นด้วยเท่าไหร่นะ ในตอนที่ปีซึมกำลังดูดซึมพลังชีวิตออกจากไข่นั้นชาวได้เข้าโจมตีเราเป็นครั้งแรกในระหว่างที่ไข่ถูกทำลายมันไม่เพียงต่อสู้อย่างโหดเหี้ยมเท่านั้นแต่มันยังดูดพลังเข้างานเข้าไปในตัวและใหญ่ขึ้นเกือบ2 เท่าขาของมันใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้น หน้าของมันก็บิดเบี้ยวยิ่งขึ้นต่อหน้าต่อตาเราพวกเรามีชีวิตรอดมาได้ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าตัวเองเห็นอะไรตั้งแต่ตอนนั้นวอลเลนก็ซ่อนไข่และสั่งให้เราคอยปกป้องจากนั้นเขาก็เริ่มอพยพผู้คนและนั่นเป็นจุดที่สถานการณ์เลวร้ายจนถึงขีดสุดชูวอลเลนมีความลับที่ซุกซ่อนอยู่ แต่ฉันก็อดคิดไม่ได้ว่าคราวนี้เขาตั้งใจจะล่าพวกเราแน่หรือเปล่า เกรด เกรี่เหรอครับผมเก เร
The Archivist,
ช่างมันเถอะ เจ้าของพิพิธภัณฑ์ โอ้ย
Radiant Glory.
เยี่ยมเลย
Paul entrusted me with the key to one of the mines containing an egg.
ไว้ใจผมผมเก็บกุญแจเปิดเหมือง อันหนึ่งที่มีไข่ อยู่แต่ก่อนที่ผมจะให้กับคุณ
Before I give it to you, I have to warn you about something.
ขอเตือนคุณบางอย่างได้ไหม
There's an ancient shrine on the island,
มีวิหารโบสถ์อยู่กลางเกาะแห่งนี้
pyramid of sorts, with a curious prism located at the top.
ซึ่งมีรูปร่าง เป็นพีระมิดปริซึมกับอยู่ด้านบน
The prism seems to have been designed for one purpose:
ปริซึมนั้นถูกออกแบบ มาเพื่อจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวคือทำลายไข่ของสัตว์ประหลาด
destroy monster eggs. Three slots are carved into the prism, which perfectly fit the eggs.
มีช่อง 3 หลัก มีช่อง 3 ช่องสลักอยู่ในปริซึม ซึ่งพอดีไข่อย่างเหมาะเจาะ
When fully loaded,
เมื่อบรรจุไข่จนเต็ม
massive beam of energy is emitted,
มันจะปล่อยลำแสงขนาดใหญ่ออกมาซึ่ง น่าจะดึงพลังงาน
seemingly drawn from the eggs themselves.
จากไข่ตัวเอง
The mutineers hope this event will lure Charles to a
แปลกๆว่ะ <laughs> พวกกบฏหวังว่าเหตุการณ์นี้
front as he comes in defense of the eggs.
จะล่อชาวมายังตึกศึกตัดสินแนวที่มันเข้ามาปกป้อง ไข่
Now for the real warning.
ทีนี้เรื่องที่ต้องเตือนจริงก็คือ
Charles has the ability to absorb energy from a burst,
ชาวมีความ สามารถในการดูดซับพลังงานระเบิด เพื่อทำให้ตัว แข็งแกร่งและบ้าคลั่งยิ่งกว่า
strengthening and intelligent when he saw it once before.
เดิม เราเคยเห็นมันมาแล้วครั้ง หนึ่ง
It may become more dangerous this time.
เรามันอาจจะกลายเป็นตัว อันตรายมากกว่าเดิมก็ได้
However, it's not my place to oppose.
นี่ก็ตาม ผมไม่ควรคัดค้าน ผมว่ามัน อันตรายเอานี่
Respect the danger. So, here's the mine key.
กุญแจ เหมือง
Once you have retrieved all the eggs and the key to the shrine,
เมื่อคุณได้ ไข่ทั้งหมดกับ กุญแจเข้าวิหาร แล้ว
you might just be able to end this
เราก็คงปิดฉากลงแห่งนี้ได้ โอ้โห ยังไงเดียทุกคนคือตามจดหมายกับคนนี้บอกคือเขาบอกว่าถ้าเราอะทำลายไข่ใช่ไหมแล้วพลังงานก็จะชาวก็จะดูดพลังงานเข้าตัวด้วยแล้วแบบ แล้วถ้าชาวดูดพลังงานเข้าตัวอย่างเงี้ย ผมทำไงอะ โอ้โห คือเราจะล่อมมันได้ก็ต้องให้มันมาตามเราอะแต่ถ้ามันตามเราเงี้ย มันก็จะมีพลังงานแบบ เอ้ย เราก็ต้องทำลายไข่เพื่อให้มันมาตามเรา ผมพูดมั่วอะไร <laughs> มันก็ เราต้องทำลายไข่ให้มันตามเราใช่ไหม ถ้าแบบ มันเอาพลังที่เราทำลายไข่มาดูดใส่ตัวเราทำไงเนี่ย โอ้โหผมต้องเลือกสองทางเหรอ แต่ที่ชาวมันเริ่มโจมตีคนก็เพราะคนตอนแรกมันไม่ได้บอกจดหมายไม่ได้บอกแต่แรกนึกว่าชาวโจมตีคนอ่ะมันบอกมันเริ่มโจมตีเพราะว่าเราไปทำลายไข่มันอ่ะ มันอาจจะเป็นแม่หรือเปล่าห่วงลูกอะไรเงี้ยแบบลูกโดนตีอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ แกทำลูกฉันหรออะไรเงี้ยแล้วก็สู้ก็ได้ครับผมคิดว่านะ โอ้ยถึงฐานโจรแล้ว ยังไงล่ะเนาะวัยรุ่น ไปทางซ้ายเนาะ โอ้ผมไปทางขวาผมวิ่งเข้าบ้านเนี่ยดีกว่า โอเค เป็นทางขวาก่อนดีกว่า โอ้ยพวกโจรที่เยอะจัด โอ้ kill him แล้วว่ะโบ What the heck are you happen นะ man โอ้ เรื่องของนายเหอะโอ้แดอะไรอ่ะไม่สนวิ่งหมดอ่ะ <laughs> ใครไวใครรอดเว้ย มาดิมาดิน้องยากหน่อยเว้ยโอ้โหบอมบอมบอม no self ครับผมไปเลยเว้ย โอ้ โหแม่ง รอดได้ไงวะเนี่ยอุ้ยอ่ะ ราชโปรอะ ครับอ้วนโอ้ยิงไปดิยิงไม่โดนหรอกเว้ย โอ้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  มาดิ มาดิ โอ้ยจุกจ้ะจุก master bro จุก master do you know it man yeah bro โอ้ เรื่องของแกเหอะเรื่องของแกเหอะเรื่องของแกเหอะ อุ้ย โอ้ยไอ้เชี่ยอย่าบังทางออกได้โอ้ยขี้โกงชะมัดเลยไอ้พวกนี้นี่ มาครับทุกคนผมจะเข้าไปเอาของแบบไม่สนใจไม่ดี พวกนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอกงั้นผมไว้จี ลูกสองไม่ใช้ได้เลยวะไอ้บ้าเอ้ย ได้เร็ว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  ได้บ๊อบแล้วเว้ยได้บ๊อบแล้วเว้ยแค่นั้นแหละได้บ๊อบแล้วไปดิรออะไรเล่า ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่แล้ว บ๊อบมาบ๊อบบ๊อบ เรื่องของแกเหอะชุดอะไรของแกชุดไปเหอะไปเลยเว้ย ว้าไฮโอ้ยยิงไม่ได้หรอกน้องโอ้ยโอ้ย โอ้โหเจ๋งเลยครับผม โอเค ไปเขาผม <laughs> แม่งเอ้ยโดดมาตายเฉยเลย โอ้ย เกือบเท่แล้วโอ้โหมาอย่างโหด เอาละครับผมใกล้จุด end game แล้วทุกคน มา ปึ๊บ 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 ครับหน้าไข่อันสุดท้าย ปึ๊บ โอ้ย โอเคโอเคไข่ไปสุดท้ายแล้วครับผม ปึ๊บ ไหนดูซิไข่ไปสุดท้ายยังไงก็ครับผมถ้าคลิปมันยาวไปนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะตัดไปเลยนะครับทุกคนใช่เพราะงั้น ก็ครับผม ปึ๊บไปต่อ โอ้โห โหยโหดเลยครับผม ปึ๊บ ทำนี้ดูเรียบหรูกว่าที่คิดนะเนี่ย
You shouldn't be here!
เรื่องของแกคือ Should be hey the brand man take them gone bro I don't care anything man I need to go pick egg and go home อุ้ยอ่ะ ยากหน่อยยากหน่อยน้อง แค่เราวิ่งไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วก็เข้าไปเอาไข่แล้วก็ออกมา
Hey! Get out of here!
ไม่สนไม่สนไม่สนนั่นไงไข่เป็นสุดท้ายไข่สีแดง
Wish you never came here!
ไข่สีแดงไข่สีแดงไข่สีแดงออกข้างในออกข้างในออกข้างในจิบหายตันว้า โอ้ย ไปเลยเว้ยบายบาย <laughs> ไปเลยจู้ เหลือ25ก็พอทุกคนผมไม่เอาเพิ่มหรอกเลยอะ
Intruder! Over here!
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันโผล่ตรงนี้ว้าวบ๊บบ๊บบ๊บ โอ้ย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  โอ้ยอย่าทำกันแบบนี้เลยอย่าทำกันแบบนี้เลยได้ไหม โอ้ยโอ้ยเลือดจริงมีน้อยๆโลหิตยิ่งจางๆอยู่อย่ายิงกันเลยทุกคน
Catch him!
เรื่องของแกเหอะ God damn man get out get out bro โอ้โหเช้ามาฆ่ามันดิเช้า
How's he so fast?
อุ้ย เอาไปได้ อุ้ย เช้ามา นี่จะผ่านดีๆไม่ได้หรือไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยค้าง เรียบร้อยหนีไปดิหนีไปดิ ซับก่อนซับก่อนซับก่อน โอเค เลยไปแล้ววะ กลับ แล้วก็ไปแล้วก็ไป โอ้โห RPG โหดมากทุกคนโอ้โหยิงตุ้งยิงตุ้งเลยยังโหดแต่ผมเคยได้4ครบเลยปะ งั้นผมทำใส่ quest อีกผมว่าผมได้ใช้4ครบแล้วนะไม่เอาเลยว่ะไม่เอาไม่เอา เอาจบดีๆเดี๋ยวครับผม ไม่เคลียร์ side quest หมดแล้วกัน ถึงทางแยกที่เลยมาละ โอ้โหในความหมายต้องขับเลยมาเลยครับผม ป้าเอ๋ยเจอชาวพอดี เวยจัด โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไปจอดหน้าหมู่บ้านก่อนฮึบ โอ้ผมว่า5 part จบแล้วมั้งครับเนี่ย 5 <laughs> part จบชัวร์เลย เดี๋ยวผมว่าอาจจะตัด part นี้ไว้ที่หน้าปราสาทชาวก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเราจะมาตีชาวกัน เพื่อจบเกมนี้ทุกคนโอ้โหเกมสั้นมาก มันสั้นหรือเพราะเรา speedrun หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โห มีคนเฝ้าด้วยโอ้โห โอเคครับผมก็ สับคลิปชูชูชาวนะครับผมใน EP ที่ 4 นะครับผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าอยากให้ part หน้ามาไวๆนะครับผมให้ทุกคนชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe ผมด้วยเยอะเลยนะครับผมก็ ฝากพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับผมแนะนำติเตียนก็ได้นะครับผมก็จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปนี้มากครับแล้วไปครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบายสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับผมขอมีความสุขมากๆกับคนที่เรารักนะครับเจอกันครับผมใช้เวลากับคนที่เรารักให้เยอะไปกันเจอกันบ๊ายบาย แล้วเจอกันครับผม